สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนมากิน ข้าวนำเจ๊แก้วด้วยจ้า กินอีหยังวะติ กินแกงหน่อไม้จ้า อันนี้เป็นปลาส้ม ปลาส้มเด้อพี่น้อง อันนี้แกงเปิดหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนู เนี่ย อันนี้ก็เป็น ผักต้มผักกวางตุ้งต้มแล้วก็มัน อันนี้ก็ไม่ต้องยกหรอกเนาะแตงกวาจ้ะแตงกวาแตงกวา มากินเลยจ้ะ เอาน้ำพริกใส่อันนี้ก่อน เห็นมุดเจ้าเห็นผักข่อยบ่ เอาน้ำพริกไว้ตรงนี้ มันจึงเห็นผัก มา ข่อยอันนี้ ข่อยเอาเข่าไปได้เด้อพี่น้อง โอ้ยมันคือตะแคงยังสั้นวะ เนี่ย ข่อยอยากกินปลาส้มแม่พี่น้องแต่ว่าอัน กินก็ต้องระวังกั้ง หนังปลาส้ม กระเทียม เขาแกะเนื้อปลาใช่ไหม เห็นไหม กวางตุ้ง ดอกยั่วๆ ดอกยั่วๆ พริก กินกับอัน ปลาส้ม อบข่อยมาทอดดอกข่อยอบเอา ยายแก้วอบเอาอบใส่ไมโครเวฟน่ะ แกงเปิดน้ำมันใส่เห็ดหัวหนู อร่อย เห็ดหูหนูมันจะนุ่มๆเด้งๆ ปลาต้ม ข่อยเบิ่ง แซ่บว่ะ ใส่มือเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เอาอันนั้นออกกัน อร่อย คนๆ ปลาส้มข่อยบี้ไว้แล้ว เขาย่านกั้ง แต่ข่อยอยากกิน นึกอยากกินไหมพี่น้องข่อยอะ มัน กระเทียมยั่วๆ จ้า แล้วปอกกระเทียมก่อน ที่ปอกแล้วแก้ว แนวปอกเจ๊แก้ว เล็บก็บ่มีพี่น้อง มันต้องซื้อมีดน้อยอันนึงเนาะ มันต้องซื้อมีดน้อยอันนึง จัง เออว่ะ คน คน แมวยายแก้วหายเสร็จ น้ำพริกปลาร้า ปลาส้มข่อยฮอตตะบะเด็ก กินขนมจีน ดู เบิ่งกั้ง มันก็ได้ เบิ่ง <laughs> พี่น้อง กั้ง กินกวางตุ้งต้มเนี่ยดีแล้ว กับปลาร้า กวางตุ้งต้มกับน้ำพริกปลาร้า แจ่วปลาร้า ขนมจีน แตงกวาเขาจะไม่ได้กิน เอาสักหน่อย เอา โอ้ ข้อยกินแล้วเนาะ เมื่อกี้เนี่ย ด้วย กินให้ครบก่อน เอามันก่อน มันจะหมดเวลา ไอเดียไปไหนเนี่ย มันพี่น้อง มันไข่ โอ้ย บ่แม่นมันไข่ มันเหลือง มันเหลืองๆ นะพี่น้องเนี่ย เห็นปะ อร่อยหวาน อร่อย เนื้อตุย เนื้อออกหนึบๆ เหนียวๆ อร่อย อร่อย ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินแชนแนลนะเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยจะได้ทำคลิปต่อๆ ไปจ้ะ แล้วก็จะมาเฮ็ดกินแนวกินชาวบ้าน ชาวบ้านจั่งซี้ให้เบิ่งอีกเด้อจ้าพี่น้อง เด้อ พวกเจ้าพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนเอ้ย ไปก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นทางบ้านเพิ่นเปิดเพลง บ่ไหว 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 ไปก่อนแล้ว <laughs> ติดคอ ติดคอ โว้ย